หรับ the oil นี่นะครับ from its seeds อ๋อพอเข้าใจแล้ว มีดอกไม้ประเภทหนึ่ง สามารถเอามาทำน้ำมันได้จากเมล็ดของมันนี่นะคะเจอคำศัพท์หากินของคำงานวิจัย obtain แปลว่าได้รับมานะคะ you obtain the degree นะคะนะคะ someone you give them money, they obtain your money นะเอามาได้มามีมานะคะและเล่นกับคำนี้ตลอดเลย obtain เนี่ยเติม ed is obtaining นะ is obtaining หรือมี which ด้วย which มี which obtain it มี obtaining อีกแล้ว แล้วมีคำว่า that ด้วยนี่นะ ทีนี้เมื่อกี้อาจารย์เรียมบอก อาจารย์เรียมเห็นประโยคที่สมบูรณ์แล้วค่ะ นะคะนะคะ The sunflower plant is grown chiefly สวยเพื่อ the oil from its seed นะคะข้อไหนตัดทิ้งข้อแรกคะอาจารย์เรียนเตือนในข้อ1ถึงข้อ5ไปแล้ว ข้อไหนตัดทิ้งข้อแรกคะอาจารย์เรียนเตือนในข้อ1ถึงข้อ5ไปแล้วอะไรนะที่มันอ๋อใช่ค่ะ
B.
อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์นะคะมันไม่กำลังเกิดขึ้นค่ะอะไรที่มันเกิดขึ้นอะ
ING.
มันเกิดขึ้นอยู่แล้วใช่
ING.
คือเราอ่านตำราไม่ว่าจะอ่านปีที่แล้ว ปีนี้หรือปีหน้า การสังเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์มันยังคงเป็นจริงอยู่อ่ะ มันเลยไม่นิยมใช้ ing อ่ะสบายใจละ
ING ครับ
โอเค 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 แล้วอยู่ๆ the oil obtaining that อันนี้ก็ไม่ได้ละนะคะ is obtaining ก็ไม่ใช่ละอ่ะสบายใจตัดตัวลวงได้ละ เหลือ A กับ C อะไรเข้าปากแล้วมากที่สุดคะที่รัก
A.
A
A.
ถูกถูกถูกไอ้เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำมันที่ได้จากต้นดอกไม้ต้นนี้นะคะมัน obtain นะนะ from its seed นะคะคือถูกต้องที่สุด เราไม่ต้องการ that มาอีกละ เมื่อกี้อธิบาย that ไว้ค่อนข้างเยอะละนะคะ that จะใช้อะไรได้บ้าง that มาแปลว่าว่าด้วยเหตุผลที่นะคะที่ซึ่งอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งในประโยคนี้ that's from นะไม่ต้องการแน่นะคะไม่ต้องการนะสวยงาม alright นะคะ getting good และเราเห็นมาถึงข้อ 7 แล้วนะคะ เราจะเห็นว่าถึงข้อ 7 แล้วยังวนเวียนอยู่กับ passive voice อยู่เลย คือเจอมัน 3-4 ข้อแล้วนะเนี่ยมันจะเรียนจำไม่ได้ว่าข้อไหนบ้างนะคะแต่ว่าเหมือนคุ้นๆว่านี่ก็ passive นี่ก็ passive เพราะฉะนั้นการเข้าใจ passive คือหัวใจของ TOEFL เลย การที่มันทำเองไม่ได้มีคนทำมันหรือมันถูกกระทำสำคัญมาก ๆ เลยโอเค ข้อ 8 หลายคนกลัว หลายคนกลัว นี่นะแต่ ลองดูว่าจะตัดความกลัวอย่างไรนี่นะคะตัดความกลัวออกอย่างไร ถ้าเราเห็น นะคะ preposition คำบอกตำแหน่ง บอกเวลาบอกสถานการณ์ ถ้ามันเยอะๆตัดมันทิ้งก็ได้ ท่านอาจจะทำให้ท่านเห็นคำกริยาแท้ก็ได้ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ยังไงนะคะหมดนี่นะคะยังไง เป็นคำทางงานวิจัย understand that feel that นี่อีกประเภทหนึ่งของ that นะคะ ตามหลัง that ประเภทนี้ยังไงนะคะตามหลัง that ประเภทนี้ เข้าใจว่าเชื่อว่า นะคะ อธิบายว่าอะไรเงี้ยในคำในวิจัย explain that understand that นะคะหรือ นะคะ examine that นะคะคำเหล่านี้ค่ะต้องตามด้วยประโยคที่สมบูรณ์ ประโยคที่สมบูรณ์และยังไงและอาจารย์เรียมจะบอกเลย อาจารย์เรียมเห็นกลุ่มก้อน ที่ เอะอะในเวลาที่มีแค่25นาทีนะคะ ตัดมันทิ้งมั่งก็ได้ เมื่อมันสมบูรณ์แล้วมันไม่ได้มีเหตุผลว่าต้องมาเข้าใจมันเลยอันดับแรก during his life TOEFL ตามเติมมาให้ดูเราน่ากลัวประโยคยาวจังเลยน่ากลัวจังเลยอย่าไปยุ่งกับมัน ยังไง right ประโยคนี้คือ during his lifetime ระหว่างช่วงเวลาที่เขามีชีวิตอยู่ อย่าไปยุ่ง ต่อไปตัดทิ้งได้อีกคืออะไรคะ In the United States ในสหรัฐอเมริกา ตัดทิ้งได้อย่าไปยุ่งมันต่อไป on journalism นะคะ journal นะคะนักข่าว ตัดทิ้งมั่งก็ได้ นะคะ เมื่อมันไม่มีสาระ เรามาสนใจสิ่งที่เป็นสาระดีกว่า เมื่อกี้อาจารย์เรียมบอกว่า that ในประเภทนี้ตามด้วยอะไรคะที่รัก
ประโยคสมบูรณ์ค่ะ
ประโยคที่สมบูรณ์ good โอเค right ประโยคที่สมบูรณ์ในประโยคที่สมบูรณ์นะคะเราแอบเห็นเรียบร้อยแล้ว Joseph Pulitzer นะคะ Joseph Pulitzer exercised นะคะเท่ากับเราได้ประธานและ กริยา เติมอะไรดีนะ ที่มันจะไม่ซ้ำซ้อน นี่นะคะที่มันจะไม่ซ้ำซ้อนอุ๊บขอโทษ โอเค คิดตามจะเรียมก่อนนะคะ เราต้องการสีเหลือง เป็นประโยคที่ส่ง ในประโยคนี้พูดว่า newspaper historians นักประวัติศาสตร์ที่สนใจการศึกษาผ่านหนังสือพิมพ์รู้สึกว่า Mr. Joseph Pulitzer เนี่ยเขา exercise exercise แปลว่าฝึกฝนทำมันอย่างสม่ำเสมอนะคะเนี่ยนะคะทำมันอย่างสม่ำเสมอ และมีการเล่นคำนะคะของคำว่า inference แล้วก็ remarkable ที่น่าสนใจคำว่า inference มันเขียนเหมือนกันทั้งคำนามและคำกริยา เราต้องคิดเพิ่มละ ตายละเราจะรู้ได้ไงเนี่ย เราต้องการคำว่า inference เหมือน influencer ค่ะ influence โน้มน้าวนะมีอิทธิพลกับผู้อื่นนี่ไงเราต้องการคำว่าอิทธิพล หรือเราก็ต้องการว่าเขาไปมีอิทธิพลกับใคร เราต้องการคำนั้นให้อยู่ในรูปทรงของคำนาม หรือเราต้องการคำนั้นอยู่ในรูปทรงของคำกริยา จะรู้ได้ไง แต่มีอีกคำหนึ่งในทุกๆข้อเลย remarkable remarkable โอเค mark คำเดียวคือจุดหรือแต้ม แต่ remark คือจุดบ่อยๆ แต้มบ่อยๆ เพราะฉะนั้น remark เมื่อแต้มสีบ่อยๆ สีนั้นมันก็เด่นขึ้นมา อันนี้จะเรียนบอกพื้นฐานของการแปลความหมายนะคะ remark คือเป็นที่จดจำโดดเด่น โดดเด่น เป็นที่จดจำนะมีคนชมจะเรียนโอ้โห remarkable โอ้โห เป็นคำชมของแบบผู้อาวุโสเลย ประเด็นเราอยากเอาคำว่า inference ให้เป็นคำกริยาหรือคำนามคะเต่าจะเรียม
นามค่ะ
คำนาม ข้อ A B C D อะไรวางอยู่แล้วมันเป็นสมใจเรา
ข้อ D ค่ะ
ข้อ D dog ถูกต้อง เพราะเราต้องการคำว่า remarkable มาขยาย inference เราต้องการคำว่า remarkable มาขยาย inference ทำไมถึงใช้ was ไม่ได้คะ ใครบอกอาจารย์เรียม ทำไมข้อ C ถึงไม่ได้
มี verb แล้ว
เรามี verb แล้ว
เพราะมันมี verb แล้ว good good ทำไมถึงเอา remarkable เติมเฉยๆ ไม่ได้ ถ้ามันเติมติดคำว่า exercise มันจะเกิดอะไรขึ้น
verb
มัน exercise เป็น verb แล้วอยู่ๆ remarkable เป็นคำบรรยายหรือคำคุณศัพท์ขยายคำนาม มันใช่เหรอ ใช่ไหมคะ ถ้าคุณอยากจะให้มันอยู่ใกล้กันคำว่า exercise คำว่า remarkable ต้องเปลี่ยนเป็น remarkably คือ bly มันถึงจะสมใจถูกต้องที่อยู่ใกล้กับคำ exercise ซึ่งเป็นคำกริยา เพราะฉะนั้นเอามาเรียงกันผิดผิดนะผิดรูปแบบ ผิดโครงสร้างโอเคส่วนข้อ A ผิดเพราะอะไรคะ ข้อ A ผิดเพราะอะไรคะ
Adjective ต้องวางหน้าคำนาม
That's right เออ มันสลับกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถูกต้องที่สุดเลยข้อ D เท่ากับนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ข้อ 8 ยังคงวนเวียนอยู่กับหน้าที่ของคำ คุณต้องรู้นะคำนี้มันหน้าที่อะไรวางถูกหรือเปล่า คุณจะเป็น important หรือ importance เนี่ยคุณจะเป็น small เหรอ หรือเป็น smallest เนี่ยอย่างนี้เป็นต้น มันคือรู้ว่าหน้าที่ของคำคืออะไร จะได้เขียนถูกนะคะส่วนตัวสีแดง แปลก็ดีค่ะ แปลก็สวยเลยไม่ผิด แต่ถ้าไม่แปลก็มันก็ไม่ได้ช่วยให้มันตอบถูกหรือตอบไม่ถูก ที่สำคัญที่สุดคือสีเหลือง ถ้าจะให้สวยงามจะแปลว่า newspaper historian นี่ไงนักประวัติศาสตร์ที่สนใจเก็บการวิจัยเกี่ยวกับหนังสือพิมพ์ รู้สึกว่าโจเซฟเฟลิเซอร์นะคะท่านคุณโจเซฟเนี่ยนะครับนามสกุลเฟลิเซอร์เนี่ยได้นะครับทำอย่างสม่ำเสมอเกี่ยวกับนะคะนะคะสร้างหรือให้นะคะมีอิทธิพลเป็นที่น่าจดจำในนะคะวงการสื่อสารมวลชน หนังสือพิมพ์นะคะก็เป็น journal ข่าว ในสหรัฐอเมริกา in the United States ในระหว่างที่เขายังมีชีวิตอยู่ during his lifetime เห็นสีแดงที่ไม่มีประโยชน์ในการแปลใช่ไหมคะ แล้วถ้าตัดทิ้งมันจะทำให้คุณได้ข้อ 8 เร็วขึ้นแน่นะคะมันทำให้อาจารย์เรียมได้ข้อ 8 เร็วขึ้นด้วย ถ้าอาจารย์เรียมคิดว่าอะไรไม่ใส่ใจก็จะไม่สนใจมัน แล้วก็จะพุ่งไปหาประธานกริยากรรมที่สมบูรณ์ แล้วมันขาดอะไรก็จะรู้จากตรงนั้นนั่นแหละนี่ไงนะมันจะรู้จากตรงนั้นโอเคข้อ 9โอเคข้อ 9 น่ากลัวอีกแล้วหนึ่งเราเห็นว่าเป็นหนึ่ง full stop ครับอาจารย์เรียม มันเป็นหนึ่ง full stop เท่ากับมันคือหนึ่งประโยคที่สมบูรณ์เนี่ยเราเห็นว่ามันมีคอมมาแต่มันมีมากกว่าหนึ่งคอมมาเห็นหลัง egg โอเค offspring นะคะ tadpole โอเคและอาจารย์เห็นคำว่า while ด้วยโอเคอาจารย์เรียมเห็นคำว่า while ด้วย while นะคะแปลว่าขณะที่ while นะคะแปลว่าขณะที่ มันเป็นต้นคำของคำเชื่อม ขณะที่อะไร พูดให้จบ ขณะที่อะไรนะคะอ๋อขณะที่ไข่ของมัน offspring นะคะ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 ตัวที่มีหางมาหน่อยๆนี่นะคะนะคะ tadpole นะคะนะคะกบที่มีหาง ลูกอ๊อดลูกอ๊อดโอเค ใช่นะคะ need water for development and growth จำเป็นต้องมีน้ำมาอยู่ในการพัฒนาและการเติบโต เห็นดังนี้แล้ว อาจารย์เรียมสบายใจละ โอเคจะเรียมตัดมันทิ้งก็ได้ เนี่ยเพราะจะเรียมรู้ว่า while แปลว่าขณะที่ เนี่ย และ พอจะเรียมตัดมันทิ้ง ทำให้อาจารย์เรียมรู้ว่า อาจารย์เรียมต้องหาประโยคที่ สมบูรณ์ ประโยคข้างหน้ามันยังไม่สมบูรณ์ เติมอะไรเข้าไปถึงสมบูรณ์คะ เลือก เลือก
ข้อ B ไหมคะ
เพราะ
ว่าเป็นประธานของประโยค
เพราะมีแค่ประธานต้องการประธานกริยากรรมอาจารย์เรียมไม่ต้องการคำเชื่อม หมดนี่คือกบกับคางคก นะคะ so เอา so มาทำไมก่อน that เอา that มาทำไมก่อน อย่างเงี้ยแต่อย่าเข้าใจผิดนะคะ that สามารถขึ้นต้นประโยคได้นะคะ that สามารถขึ้นต้นประโยคได้ถ้า ประโยคข้างหลังเป็นประโยคที่สมบูรณ์นะคะ เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเฮ้ยขึ้น that ใครเขาไม่เคยกันอะไม่ใช่นะคะ that ขึ้นต้นประโยคได้ ถ้าประโยคข้างหลังเป็นประโยคที่สมบูรณ์ นะคะแต่ที่นี่คือมันไม่สมบูรณ์ ฉันต้องการแค่ประโยคเฉยๆ that ไม่ต้องการ if เอามาทำไมก่อน มันคนที่เห็นแบบนี้แล้วคิดตามอาจารย์เรียมจะตอบได้อย่างรวดเร็วว่า B ค่ะไม่ต้องคิดเยอะ แต่ถ้าใคร ยังไม่รู้ ว่า while เป็นคำขยายคำเชื่อม นี่นะคะ ก็จะสับสนไม่รู้ว่าประโยคไหนแท้ ประโยคไหนเทียม ประโยคไหนมีความสำคัญที่สุด ประโยคไหนรองลงมา ก็อาจ จะเลือกคำเชื่อม อื่นๆนะคะเข้ามาขยายประโยคก็ได้ ย้ำนะคะ เมื่ออาจารย์เรียมรู้ว่า while their offspring tadpoles need water for development and growth สบายใจละ ประโยคข้างบนเป็นประโยคหลัก นะคะ ประโยคข้างบนเป็นประโยคหลัก โอเค ข้อ10สุดท้ายพักผ่อน ยังไง ข้อ10เห็นประโยค กลัวขึ้นมาเลย อย่างเงี้ยนะครับกลัวขึ้นมาเลยหนึ่ง นะคะ ดอเวอร์นี่น่าจะเป็นนักการศึกษาเรานะคะโอเคอาจารย์เรียมเคยอ่าน paper ท่านอยู่ในปี 1980 1990 นะครับน่าจะยังมีชีวิตอยู่เลยนะโอเค เขาเป็นใคร เขาเป็น philosopher และเขาเป็น educator เขาทำอะไร เขา reject เขา reject โอเคเขา reject อะไร โอเคโอเคเขา reject อะไรโอเค หนึ่ง คนที่ทำ ข้อ10ถูก คือคนที่เข้าใจกระบวนการดังต่อไปนี้ คำว่า reject แปลว่าปฏิเสธ ปฏิเสธแปลว่าค้านแปลว่าไม่เห็นด้วยโอเคนะคะนะคะไม่เห็นด้วยโอเคไม่เห็นด้วยด้วยอะไรโอเคนะคะเนี่ยไม่เห็นด้วยด้วยอะไรเลยโอเคดูเลยข้อ A ไม่เห็นด้วยที่จะใช้ข้อ B boy ไม่เห็นด้วยว่าโอเคข้อ C ไม่เห็นด้วยสำหรับข้อ D dog ไม่เห็นด้วยถึงสิ่งนั้นเลยด้วยตัวเองเลยไม่เห็นด้วยเลยไม่เห็นด้วยมันไม่เห็นด้วยกับตัวมันเองท่านคิดว่านะคะ John David rejected อะไรตัดข้อลวงก่อนตัดข้อลวงก่อนข้อลวงที่รู้สึกว่าอ่อนแอถ้าใครเลือกอาจารย์เรียมจะเสียใจอาจารย์เรียมบอกเลยใครเลือกข้อ B boy อาจารย์จะเสียใจ
บี
B
ใช่นี่ไงนะครับนี่ไงอยู่ๆมา
That.
that ถ้ามี that ต้องมีอีกไอเดียหนึ่งเข้ามาเสริมอยู่ๆท่านแบบนะ rejected that แล้วเราอาจารย์เรียมจะค้างเติร์ด that อะไรว่าอะไรเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ควรนี่ไงนะเป็นตัวอ่อนแอนี่ไงนะคะตัวอ่อนแอตัวที่สองคือ reject สำหรับอาจารย์เรียมก็จะฟังแล้วอาจารย์เรียมก็จะรอต่อว่าสำหรับอะไรแล้วไงยังไงนะสำหรับอะไรแล้วไงเหรอเนี่ยเหลือข้อ A กับข้อ D dog ข้อ A มีแถมคำว่า to use เนี่ยส่วนข้อ D dog เป็นกรรมเลยนี่นะเป็นกรรมเลยนะครับ authoritarian authority ค่ะ authority authority แปลว่าอำนาจเหมือนแบบสอนด้วยคำสั่งอะสอนด้วยฉันใหญ่กว่าเธออะไรเงี้ยฉันอะไรเงี้ย authoritarian เนี่ย teaching นี่ไง method วิธีการสอนแบบ authoritarian เนี่ยท่านคิดว่าเขาจะปฏิเสธทฤษฎีหรือวิธีการนั้นเลยหรือเขาปฏิเสธการใช้วิธีนั้น
ปฏิเสธการใช้
โอเคนะคะน่าสนใจประโยคนี้ข้อ D dog ถูกค่ะเราต้องการปฏิเสธกรรมเลยค่ะนี่ถ้าปฏิเสธการใช้แปลว่าคนอื่นใช้ได้แต่เผอิญเขาเป็นนักเป็นปรัชญาไงเป็นนักปราชญ์ไงเขาไม่ได้อนุญาตให้คนอื่นใช้เขาปฏิเสธสิ่งนั้นเลยนี่นะคะเขาปฏิเสธสิ่งนั้นเลยด้วยตำแหน่งที่เขามีอยู่คือเขาเป็นปราชญ์แปลว่าเขาไม่อนุญาตไม่สนับสนุนไม่ให้ใช้ถ้าในที่นี้แปลว่าตัวเขาเองไม่ใช้แต่คนอื่นก็ยังใช้อยู่
อืม
โอเคนะคะมันดูประโยคอ่อนแอมากกว่าการเป็นปราชญ์คุณไม่ใช้ปฏิเสธกันไม่ใช้แต่คนอื่นก็ยังใช้อยู่ทฤษฎีนี้ยังคงอยู่ แต่มันไม่ควรมีอยู่เขาปฏิเสธกรรมนั้นเลยค่ะเขาปฏิเสธนะคะ authoritarian teaching method นะคะเป็นปราชญ์อาจารย์เรียมก็พูดไม่ได้นะ ถ้าอาจารย์เรียมเป็นอาจารย์เรียมและอาจารย์เรียมปฏิเสธเลยเนี่ยอาจารย์เรียมเป็นใครก่อนนะคะนักปราชญ์ก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยนะคะยังไม่ได้แบบเอาทฤษฎีหรือเขียนทฤษฎีเรื่องนี้เลยอยู่ๆคุณสอนแค่ภาษาอังกฤษคุณจะมาปฏิเสธอย่างอื่นมันไม่มีอำนาจนะคะแต่ด้วยนะคะ authority ของที่เขามีนะคะเป็นแบบนะคะผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ที่อยู่ในแวดวงนี้แล้วนะคะต้องการกรรมเท่านั้นโอเคนะคะต้องการกรรมเท่านั้นโอเคเฉลยมีอยู่ด้านหลังนะคะจะเรียนไม่ได้ดูโอเคนะคะไปตรวจเช็คกันด้วย สัปดาห์หน้าค่ะที่รัก อาจารย์เรียมจะมาที่นี่นี่แต่ว่าวันนี้จะไม่ให้สับสนนี่สิ่งที่อาจารย์เรียมนะคะ ให้ทุกท่านไปเพิ่มเติมนี่นะคะ สิ่งที่อาจารย์เรียมให้ทุกท่านไปเพิ่มเติมนะคะ คือตัวอย่างของคอมพิวเตอร์จะเรียมมีปัญหานิดนึงนะคะ เดี๋ยวนะครับโอเคขออนุญาต stop sharing นะคะแป๊บนึงนะครับโอเคนี่ไงอ่ะมาละมาละมาละ
Recording stopped.
อ้าวมานะคะหน้าจอจะเรียมลงนิดนึงนะครับ สิ่งที่อาจารย์เรียมให้ไปเป็น exercise ค่ะนี่ไงนะคะ สิ่งที่อาจารย์เรียมให้ไปเป็นเอกสารประกอบจำนวน 4 ตัวนะคะ คือ exercise B A B C D อ่ะดูที่ A ก่อนนี่ไงนะคะ ดูที่ A ก่อนนะคะนี่ไงท่านี้หน้าจอของท่านจะเห็นเป็นหน้าจอที่เรียมอาจารย์เรียมมีนะคะอาจารย์เรียมหน้าจอเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้อาจารย์เรียมให้ไปผ่านนะคะพิชดาธรนะคะนี่ดูเลยนะคะว่าอาจารย์เรียมให้ practice test เหมือนจริงเลยของข้อสอบ TOEFL เลย ให้ไปทั้งหมด 4 ชุดนี่ไงให้ไปทั้งหมด 4 ชุดนี่ไงอาจารย์เรียมให้ท่านนะคะสังเคราะห์มาทั้งหมดเพื่อจะเจอกันในสัปดาห์หน้านี่ไงยกตัวอย่างเช่น เล่นมุกเหมือนกันเลยนะคะข้อหนึ่งนี่ไงคนที่ทำข้อหนึ่งถูก ต้องรู้เรื่องใด เนี่ยนะคะ คำนำหน้าคำนามหรือเปล่า คนที่ทำข้อ2ถูก คุ้นๆแล้วใช่ไหมคะ คุ้นๆแล้วใช่ไหมคะ มีอะไร มี travel faster faster เป็นกลุ่มคำประเภทไหนคะ
เปรียบเทียบ
การเปรียบเทียบเห็นไหมคะ นี่คือ part ของข้อสอบที่อาจารย์เรียมจะให้ท่านสังเคราะห์ เราจะไม่ดีใจที่เราตอบถูก แต่เพราะ นะคะเรารู้ว่ากลไกของการออกข้อสอบของ TOEFL เป็นอย่างไร นี่ไงนะคะ พอมาเจอใน part C อันนี้จะเรียนมั่วๆไปก่อนนะคะ ท่านก็เจอเปรียบเทียบเหมือนกันเห็นไหมแต่เปรียบเทียบขั้นสูงสุด นี่ ไรนี่ไง พอมาเจอ part B ท่านก็เจอเปรียบเทียบอีก นะเปรียบเทียบแต่ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะ Alright เพราะนั้นการบ้านให้ทุกท่านไปทั้งหมด4ชุด นะคะปริ้นด้วยตัวเองเพราะท่านไม่ยอมมาเจออาจารย์เรียมนี่นะ ท่านปริ้นด้วยตัวเองแล้วท่านก็วงบอกอาจารย์เรียมว่าคนที่ตอบข้อนี้ถูกต้องเป็นคนที่มีความรู้ในด้านใดทำเหมือนที่อาจารย์เรียมแนะนำเรากำลังทำการนะคะ สังเคราะห์วิเคราะห์นะคะสำรวจข้อสอบอยู่และนี่คือข้อสอบจริง นะคะอาทิตย์หน้ากลับมาเจอกันพร้อมกับการบอกว่า อาจารย์เรียมครับผมได้ข้อ2กับข้อ6ข้อ5ครับมันเป็นการวิเคราะห์ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะเห็นความสอดคล้องใน part A B C D เชื่ออาจารย์เรียมแล้วเราจะสบายใจมากขึ้นว่าอ๋อ ไอ้ที่มันอาจารย์เรียมบอกว่ามันไม่จำเป็นต้องเข้าใจคำกริยาเนี่ยมันทำข้อสอบได้จริงๆเพราะเขาไม่ได้เช็คความหมายเขาเช็คว่าวางถูกที่หรือเปล่าส่วนคนที่รู้ความหมายของประโยคถือว่าเป็นกำไร นะถือว่าเป็นกำไรนะแล้วเราก็สามารถเอาตรงนั้นไปเสริมความมั่นใจในการแปลประโยคได้ นี่คืองานสัปดาห์หน้า นี่ไงนะคะงานสัปดาห์หน้าท่านจะมาเจออาจารย์เรียมหรือไม่อย่างไรรอให้อนาคตนะคะชี้ชะตาเราแต่ถ้าเราได้มาเจอกันเราก็จะไม่เคยอะไรครับ
อาจารย์ครับ น่าจะต้องไปตรวจนับไปหีบบัตรเลือกตั้งนะครับ
โอ้ยอันนั้นเขาให้หยุดทั้งมหาลัยอยู่แล้ว
อ๋อ
เขาให้หยุดทั้งมหาลัยอยู่แล้วเป็นสัปดาห์ถัดไปอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
ต้องมาเจอกันอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้สรุปการเรียนรู้ได้ว่าอย่างไรคะไหนใครอยากจะเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบหน่อยคะว่าเราได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง
ได้เทคนิค นะครับประโยคหลักประโยครองครับอาจารย์
โอเคถูก
ได้ สังเกตของตรง คอมมากับ full stop แล้วก็พวก
โอเค
so พวก that ตรงนั้นนะครับ
ได้ ให้ข้อสอบไป4ชุด ท่านจะกล้าเปิดดูไหมเนาะ เนี่ยแค่บอกอาจารย์เรียมมาว่าอาจารย์เรียมเจอแล้ว
ได้ครับ
ข้อนี้เปรียบเทียบ อาจารย์เรียมเจอแล้ว ข้อนี้คำเชื่อม อาจารย์เรียมเจอแล้ว ข้อนี้นะคะ ส่วนขยาย อันนี้คำกริยาหายไปอาจารย์เรียมอะไรเงี้ย แค่นี้เอง ส่วนจะมาเฉลยว่าข้อใดถูกเดี๋ยวอาจารย์เรียมรับผิดชอบเองนะคะเพราะยังเป็นแค่การทดสอบการฝึกฝนอยู่เนี่ยจะใครทำแล้วคาดคะเนมาว่าข้อนี้น่าจะตอบข้อประมาณนี้แหละอาจารย์เรียมก็จะดีใจด้วย ส่วนนะคะ การสอบที่จะเก็บคะแนนเนี่ยมีอีกชุดหนึ่งแน่นอนท่านไม่ต้องห่วง เนี่ยนะคะ หมด 4 ชุดนี้จะเป็นการสอบเก็บคะแนน part แรกของเราอย่างเงี้ยนะคะว่าลองดูซิว่าการสังเคราะห์ข้อสอบนะคะ TOEFL ใน part นี้ท่านจะรอดหรือไม่ นะคะทั้งหมดทั้งปวงทำให้เพื่ออยากให้ท่านมั่นใจนะคะว่าใน part นี้ท่านต้องเตรียมตัวอย่างไร แล้วเราจะได้มาสะสมกันนะคะในส่วนของสิ่งที่ท่านยังไม่พร้อมหรือท่านยังไม่เข้าใจนะคะประมาณนี้แหละค่ะสำหรับวันนี้ของเรานะคะ เอกสาร 4 ชุดนะคะให้พักไปเลือกตั้ง